สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หกร้อยหกสิบแปด ก่อนหน้านี้ตอนที่เข้าเมืองหมอกซ่อนเร้นไปต้วนหลิงเทียนก็ได้ซื้อหาวัตถุดิบสำหรับหลอมศาสตราไว้พร้อมพรั่งแล้ว เมื่อรวมกับเหล็กโม่ที่เขาได้รับจากขุมทรัพย์จักรพรรดิที่ตัวจักรพรรดิฉินชินเฟิงได้ทิ้งเอาไว้เรียกว่าตอนนี้เขาสามารถหลอมสร้างเกาทันและลูกเกาทันระดับราชวงศ์ได้ไม่ยาก เหล็กโม่กับเหล็กหมึกที่เคยแปลคืออันเดียวกันนะโม่หมึก ว่าแต่นี่ข้าบ่มเพาะพลังไปกี่วันกันนะ ต้วนหลิงเทียนไม่ได้รีบร้อนสร้างศาสตราวิญญาณระดับราชวงศ์แต่อย่างไรเขาเดินออกมาจากบ้านไม้ทำการเปิดใช้ค่ายกลสังหารรอบบ้านให้เรียบร้อยค่อยจากไป ค่ายกลสังหารนี้เขาได้จัดตั้งเอาไว้ในขณะที่ช่วยกันสร้างบ้านกับสองสาว ค่ายยกลังหารดังกล่าวขอเพียงผู้บุกรุกมีด่านพลังตั้งแต่ราชันขั้นที่เจ็ดลงมาย่อมไม่มีทางรอดชีวิตกระทั่งต่อให้พลังฝึกปรือเหนือกว่าราชันขั้นที่เจ็ดทว่าไม่ถึงจักรพรรดิหากทะเลอทะล่าเข้ามาในค่ายกลสังหารดังกล่าวแม้ไม่ตายแต่ก็ต้องบาดเจ็บสาหัส ด้วยมีค่ายกลสังหารดังกล่าวครั้งที่แล้วเขาถึงได้กล้าออกจากบ้านไม้ไปเข้าเมืองหมอกซ่อนเร้นอีกครั้ง เพื่อหาซื้อของได้อย่างสบายใจกระทั่งยังกล้าบ่มเพาะและหลอมสร้างโอสถในขณะที่ทั้งสองหลับไหลไม่ได้สติ คราวนี้ต้วนหลิงเทียนก็คิดเข้าเมืองหมอกซ่อนเร้นอีกรอบ เหตุผลที่เขาเข้าเมืองไปครั้งนี้ก็เพื่อสอบถามวันเวลาและวันที่งานประลองยุทธจะเริ่มขึ้น หลังจากนี้อีกสี่สิบวันงั้นเหรอ หลังจากที่เข้าเมืองมาไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ได้รับทราบคำตอบโดยง่ายเพราะเรื่องนี้ล่วงรู้กันทั้งเกาะ ดูเหมือนว่าข้าจะบ่มเพาะพลังไปเกินหนึ่งเดือนอีกสินะ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว เขายังจำได้ดี ในตอนที่เขาได้พบพานกับเคอเอ๋อและลี่เฟยอีกครั้งตอนนั้นยังเหลือเวลาอีกสองเดือนกับยี่สิบวันก่อนที่การประลองบนเกาะหมอกเร้นลับจะเริ่มขึ้นนั่นหมายความว่าเวลามันผ่านไปแล้วเดือนกว่า เมื่อหักลบวันเวลาที่เขาคลุกอยู่บนเตียงและสับประยุทธ์ศึกรักกับสองสาวอย่างกระหายนั่นหมายความว่าเขาบ่มเพาะพลังไปถึงเดือนเศษ เมื่อยืนยันวันเวลาที่แน่ชัดได้แล้วต้วนหลิงเทียนก็ออกจากเมืองหมอกซ่อนเร้นทันที ในระหว่างทางกลับคล้ายต้วนหลิงเทียนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างไม่นานเขาก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน พลังของโอสถสู่นิพพานหายไปหมดแล้วจริงๆสินะ ตอนนี้ภายในตันเถียนของเขาไม่หลงเหลือพลังของโอสถสู่นิพพานสืบไปกล่าวให้ชัดว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันจบสิ้นไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ความเร็วในการบ่มเพาะพลังของเขาเป็นอะไรที่สูงมากในขณะที่มีประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานช่วยเหลือ ทว่าตอนนี้พอโอสถสู่นิพพานหายไปก็อดไม่ได้ที่ใจเขาจะรู้สึกวิววิวอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามไม่นานความสนใจของเขาก็เบนออกไปจากเรื่องนี้ทันที ข้าตัดผ่านด่านพลังจักรพรรดิแล้วคิดหลอมสร้างปรับแต่งศาสตราวินระดับราชวงศ์ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากด้วยความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดข้าต้องสามารถหลอมมันได้อย่างไร้ข้อผิดพลาดแน่นอน เรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่คิดสงสัยอะไร จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนั้นเป็นถึงผู้หลอมศาสตราระดับราชวงศ์ ด้วยเขาดูดซับความทรงจำทั้งสองชาติภพของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดในยามที่เขาหลอมสร้างอาวุธแน่นอนว่าเพียงแค่กระทำตามภาพจำไม่ต้องทานรับแรงกดดันหนักหนาอย่างผู้หลอมโอสถคนอื่น แต่ทว่าจากความทรงจำของมัน ตลอดชั่วชีวิตตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด กลับไม่เคยหลอมสร้างเกาทันกับลูกเกาทันที่มีระดับสูงถึงกึ่งราชวงศ์เลยที่เคยหลอมสร้างไว้และดีที่สุดก็แค่ชุดเกาทันวิญญาณระดับหนึ่งเท่านั้น อะที่แท้เพราะสาเหตุนี้นี่เองมันถึงได้หลอมสร้างแต่เกาทันวิญญาณระดับหนึ่งบ้าจริงนี่หมายความว่าเส้นเอ็นของสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวระดับผันแปรทำธรรมชาติอย่างดีก็เป็นได้แค่สายธนูของธนูวิญญาณระดับหนึ่งงั้นเหรอ จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนั้นทั่วทั้งทวีปเมคาล่องสิ่งที่เหมาะสมจะเอามาทำเป็นสายเกาทันมากที่สุดเท่าที่มีก็คือเส้นเอ็นของสัตว์อสูรประเภทวดานพลังผันแปรธรรมชาติและนั่นมันทำได้แค่สร้างธนูวิญญาณระดับหนึ่งเท่านั้น องค์ประกอบสำคัญของเกาทันนั้นมีทั้งสิ้นสาม ประการ ก่อนอื่นเลยคันธนูต้องแข็งแกร่งทั้งยังต้องมีความยืดหยุ่น ประการที่สองลูกเกาทันต้องยอดเยี่ยมน้ำหนักและจุดศูนย์ถ่วงต้องลงตัว ทั้งสองประการนั้นไม่ใช่เรื่องยากและเป็นปัญหาอะไรสำหรับต้วนหลิงเทียนตอนนี้เลยเขาเพียงต้องหลอมสร้างมันเหมือนศาสตราวิญญาณระดับราชวงศ์ธรรมดาก็เท่านั้น ทว่าประการที่สามอย่างสายเกาทันนี่สิ ก่อนหน้านี้อาศัยความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่เคยหลอมสร้างเกาทันต้วนหลิงเทียนจึงซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้ตามจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดครั้งนั้น วันนั้นเขาก็เลยวิ่งโร่ไปหาซื้อเส้นเอ็นของวัว แน่นอนว่ามันไม่ใช่เส้นเอ็นของวัวธรรมดาแต่เป็นสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวที่มีด่านพลังสูงถึงผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าและนั่นก็นับว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากยิ่งแล้ว แม้จะมีสัตว์อสูรปีศาจมากมายที่มีด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าหากแต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะมีเส้นเอ็นที่เหมาะสมจะนำมาทำเป็นสายเกาทัน จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนั้นวัตถุดิบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนำมาทำเป็นสายเกาทันก็มีแค่เอ็นของสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวกับเส้นเอ็นของมังกรเท่านั้น สัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวย่อมหาได้ไม่ยากเย็น หากแต่มังกรนั้นคือตัวตนที่ดำรงอยู่แต่เพียงในตำนาน แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องใช้เส้นเอ็นของมังเกรเทพยดาของจริงอะไรกระทั่งมังกรเจียวที่เคยเป็นอสรพิษมาก่อนเส้นเอ็นของมันก็สามารถนำมาสร้างเป็นสายเกาทันได้ ถึงแม้ว่ามันจะด้อยกว่าเส้นเอ็นมังกรที่แท้จริง แต่ก็ยังนับว่ามีคุณภาพยอดเยี่ยมกว่าเส้นเอ็นของวัว มังกรงั้นเหรอกระทั่งมังเกลียวที่อ่อนแอที่สุดอย่างน้อยๆก็เป็นสัตว์อสูรปีศาจด่านพลังราชันแถมมันไม่ใช่ราชันปีศาจทั่วไปในด่านพลังขอบเขตเดียวกันมันนับว่าแข็งแกร่งเหนือราชันทั่วไปอย่างที่ไม่อาจนำมาเทียบกันได้ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็ได้รับทราบเรื่องราวจากบันทึกในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด แน่นอนว่าในนั้นก็มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย อาทิเช่นเมื่อสัตว์อสูรปีศาจประเภทงูตัดผ่านไปยังด่านพลังผันแปรธรรมชาติพวกมันก็จะบังเกิดการวิวัฒนาการและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งอสรพิษกึ่งมังกรแต่อย่างไรก็ตามวงวานของมันก็ยังถือว่าเป็นเพียงอสรพิษอยู่ จนเมื่อมันสามารถตัดผ่านด่านพลังราชันไปแล้วเท่านั้นมันถึงจะเริ่มกลายเป็นมังกรเจียวที่แท้จริง และมังกรเจียวนั้นถึงจะสามารถเรียกได้ว่าเป็นสัตว์อสูรประเภทมังกรได้เต็มปาก แต่แน่นอนว่ามันเป็นได้แค่มังกรอันมีสายเลือดที่ต่ำชั้นที่สุด ต่อหน้าความน่าเกรงของของมังกรเทพยดาที่แท้จริงมังกรเจียวก็ไม่ต่างอะไรไปจากมดปลวก สำหรับมังกรเจียวในด่านพลังราชัน พวกมันจะถูกเรียกอีกอย่างว่าหยินเจียวและเมื่อตัดผ่านด่านพลังจักรพรรดิไปได้สำเร็จพวกมันก็จะถูกเรียกว่าจินเจียว เจียวเงิน เจียวทอง และเมื่อจักรพรรดิปีศาจอย่างจินเจียวหวนคืนสู่รูปลักษณ์ดั้งเดิมพวกมันก็จะเป็นมังกรเจียวที่มีเกล็ดทั่วตัวเป็นสีทองคำราวกับร่างทั้งร่างของมันหลอมสร้างมาจากทองคำเนื้อดี ต้วนหลิงเทียนรับทราบเรื่องราวทั้งหมดมาจากบันทึกที่อยู่ในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ส่วนตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนั้นมันเองก็มีวาสนาได้พบมังกรเจียวครั้งหนึ่งและมังกรเจียวตัวนั้นยังอยู่ในรูปลักษณ์ที่แท้จริงเกล็ดทั่วกายของมันเป็นสีเงินหมายความว่ามังกรเจียวที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดพบก็คือหยินเจียวและสถานที่พบก็คือกลางทะเลนอกทวีปเมคาล่อง งั้นจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดหากคิดหลอมเกาทันระดับหนึ่งต้องใช้เอ็นของสัตว์อสูรผันแปรธรรมชาติแต่หากคิดจะหลอมสร้างเกาทันระดับกึ่งราชวงศ์อย่างน้อยๆก็ต้องได้เส้นเอ็นของสัตว์อสูรปีศาจที่อยู่ในด่านพลังราชันแถมยังต้องเป็นสัตว์อสูรปีศาจด่านพลังราชันประเภทวัวหรือมังกรเท่านั้น ยิ่งคิดจะหลอมสร้างเกาทันวิญญาณระดับราชวงศ์เส้นเอ็นที่ใช้ทำสายธนูก็ต้องเป็นของจักรพรรดิปีศาจเท่านั้นแถมยังจำกัดอยู่ที่ประเภทวัวกับมังกรอีกด้วย พับผ่าเถอะ เมื่อคิดมาถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะปวดหัวตึ๊บ มังกรเจียวนั้นไม่ต้องกล่าวเลยว่าหายากเพียงใดมันไม่มีอยู่ในทวีปเมคาล่องด้วยซ้ำส่วนสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวที่มีด่านพลังราชันขึ้นไปแม้จะพอมีอยู่บ้างแต่ก็หาได้ยากเย็นยิ่งนัก ตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเองตลอดทั้งสองช่วงชีวิตมันก็เคยพบพานหยินเจียวนั่นแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้น สำหรับสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวที่มีด่านพลังเหนือกว่าขอบเขตราชันมันก็เคยพบเจอโดยบังเอิญแค่สามครั้ง ช่างมันลองสร้างดูก่อนแล้วกันได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกที ต้วนหลิงเทียนที่ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัวในที่สุดก็หยุดคิดเขาจะลองสร้างเกาทันกับลูกเกาทันระดับราชวงศ์ดูก่อนหลังจากนั้นค่อยดูว่าหากใช้เส้นเอ็นที่ซื้อมาติดคันเกาทันที่สร้างเสร็จแล้วมันจะใช้ได้หรือไม่ บางทีคันศรกับลูกธนูที่ข้าหลอมสร้างด้วยกลวิธีซับซ้อนของศาสตราระดับราชวงศ์หากรวมกับสายธนูระดับหนึ่งมันอาจจะให้ผลรวมออกมาเป็นเกาทันระดับกึ่งราชวงศ์ก็ได้ใครจะไปรู้เล่า ต้วนหลิงเทียนคิดจะลองทำดูเพราอย่างไรก็ไม่มีอะไรเสียหาย เขาเองก็เตรียมรับสภาพไว้แล้วหากล้มเหลว ถ้าหากทำสำเร็จถึงแม้ว่าธนูที่ได้อาจจะเป็นแค่ศาสตราวิญญาณกึ่งราชวงศ์แต่มันก็ยังถือว่าเข้าเงื่อนไขขั้นต่ำของวรยุทธ์เซียนมหาเกาทันดาวตกที่บิดาไม่เอาไหนของเขาเหลือทิ้งไว้ให้ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านไม้และเห็นว่าทั้งสองสาวยังคงบ่มเพาะพลังอยู่ต้วนหลิงเทียนจึงออกมานอกบ้านทันที การหลอมสร้างศาสตรานั้นเมื่อเทียบกับการหลอมปรุงโอสถแล้ววุ่นวายกว่ากันมาก อีกทั้งยังต้องการพื้นที่ใช้สอยไม่ใช่น้อย การหลอมปรุงโอสถนั้นทุกสิ่งก็แค่อยู่ในเตาหลอมยา ถึงแม้ว่าภายในเตาหลอมจะดูเดือดพุ่งพล่านเพียงใดก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับสภาพแวดล้อมโดยรอบเลย แต่การหลอมศาสตราวิญญาณนั้นแตกต่างกัน ฟูม เมื่อออกมานอกบ้านแล้วต้วนหลิงเทียนพลันหาที่โล่งก่อนที่จะหงายมือขึ้นพริบตาก็ปรากฏเปลวเพลิงสีทองส่องสางป่างปานส่องแสงแรงกล้าออกมามองไปแล้วช่างน่าทึ่งไม่ธรรมดานัก ยามเมื่อเปลวเพลิงสีทองลุกโหมขึ้นมาอุณหภูมิโดยรอบยังเริ่มร้อนขึ้นมาทันตาเห็น หากมีผู้ใดยืนอยู่ใต้ลมและถูกสายลมหอบเอาความร้อนนี้ไปต้องถูกหลักก็ มันคงรู้สึกเสมือนตกอยู่ในทะเลเพลิงแน่แท้ เปลวเพลิงที่ลุกติดขึ้นมาในมือของต้วนหลิงเทียนนั้นไม่ใช่อะไรแต่เป็นเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับราชวงศ์ เพลิงหลอมศาสตราระดับราชวงศ์นั้นจะจุดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัดผ่านมาถึงด่านพลังจักรพรรดิเท่านั้น ทันทีที่เปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับราชวงศ์ลุกโชนขึ้นมาสายตาต้วนหลิงเทียนก็แปรเปลี่ยนไปทันใดเพียงยกมือขึ้นวัตถุดิบหลากหลายชนิดก็ทยอยกันปรากฏขึ้นกลางอากาศทีละชิ้นก่อนที่พวกมันจะถูกเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับราชวงศ์หลอมจนกลายเป็นของเหลวบริสุทธิ์ แน่นอนในบรรดาสิ่งที่ต้องหลอมก็มีเหล็กโม่ที่เขาได้รับมาจากตำหนักฉินเฟิงในขุมทรัพย์จักรพรรดินั่นเองและมันยังเป็นวัตถุดิบที่ไม่ใช่จะหลอมละลายได้โดยง่าย เพลิงระอุขอบเขตราชวงศ์ลุกโหมแรงกล้ามองไปยังคล้ายอสูรไฟที่กลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ครึ่งชั่วโมงผ่านผันไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้กลางหน้าผากต้วนหลิงเทียนปรากฏเม็ดเหงื่อผุดซึมออกมา ถึงแม้ว่าเขาจะมีความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด แต่อันที่จริงแล้วการหลอมสร้างศาสตราระดับราชวงศ์ก็ไม่ใช่ง่ายดายอย่างที่คิด กระทั่งจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเองก็ไม่ใช่ว่าจะกระทำได้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติทุกครั้ง เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงรู้สึกกดดันอยู่บ้าง โชคดีที่เขาดูดซาบความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดได้อย่างสมบูรณ์จึงเหมือนการหลอมสร้างตามที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเคยทำไว้เท่านั้นแรงกดดันจึงไม่ได้หนักหนาเท่าผู้หลอมศาสตราคนอื่นๆผ่านไปอีกหนึ่งชั่วยาม อ่านในที่สุดมันก็เริ่มละลายสักที ลูกตาต้วนหลิงเทียนทอประกายขึ้นมาวูบหนึ่ง เพราะตอนนี้เขาสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ภายในเปลวเพลิงราชวงศ์เหนือฝ่ามือของเขายามนี้วัตถุดิบชิ้นหนึ่งได้เริ่มอ่อนยวบลงส่อสัญญาณของการหลอมละลายออกมาแล้ว วัตถุดิบที่ว่าไม่ใช่ใดอื่นมันคือเหล็กโม่นั่นเอง เหล็กโม่นั้นนับเป็นวัตถุดิบหลักอันสำคัญที่สุดสำหรับการหลอมสร้างศาสตราวิญญาณระดับกึ่งราชวงศ์และระดับราชวงศ์ ด้วยมีความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดต้วนหลิงเทียนจึงทราบดี ว่ามันต้องใช้เวลาถึงสามวันสามคืนหากใช้เปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับกึ่งราชวงศ์ในการหลอมละลายเหล็กโม่ เพื่อให้มันเป็นหลอมละลายกลายสารตั้งต้นบริสุทธิ์ที่สามารถรวมผสานไปกับวัตถุดิบอื่นได้ ตอนนี้ภายใต้เปลวเพลิงราชวงศ์ในที่สุดเพียงเวลาแค่ชั่วยามครึ่งมันก็เริ่มอ่อนตัวลงแล้ว อีกครึ่งชั่วยามผ่านไปในที่สุดเหล็กโม่ก็หลอมละลายกลายเป็นโลหะเหลวและด้วยเคล็ดการหลอมศาสตราที่ต้วนหลิงเทียนมีไม่นานเหล็กโม่เหลวที่ว่าก็สามารถผสานเข้ากับวัตถุดิบชนิดอื่นได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวหลังจากนั้นก็ง่ายดายแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับราชวงศ์ไม่นานคันธนูกับลูกศรระดับราชวงศ์ก็เริ่มปรากฏเค้าโครงให้เห็นลางๆเมื่อเวลาผ่านไปอีกครึ่งวันในที่สุดเกาทันกับดอกสอนก็เริ่มเผยรูปร่างให้เห็นเด่นชัด จนในที่สุดพอเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับราชวงศ์ดับลงลูกเกาทันพร้อมคันสระดับราชวงศ์ก็ค่อยๆลอยล่องลงมาเข้ามือต้วนหลิงเทียน และไม่ว่าจะเป็นตัวเกาทันหรือลูกศรมันก็มีสีดำสนิทดั่งหมึกไม่อาจมองเห็นความมันวาวใดๆได้เลยแม้แต่น้อย เรียกว่าแม้จะอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์อันสว่างจ้าแต่ทั้งคู่ก็ไม่แม้แต่จะสะท้อนแสงใดๆให้เห็น อันที่จริงนี่เป็นการกระทำอย่างจงใจของต้วนหลิงเทียน และเขาต้องใช้ความพยายามไม่น้อยในการประยุกต์สร้างจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด เกาทันและลูกศรที่ไม่แม้แต่จะสะท้อนแสงใดๆนั้นคือมัจจุราชอันร้ายกาจเป็นที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามค่ำคืน ลูกเกาทันและคันศรที่ไม่สะท้อนแสงจันทร์เผยร่องรอยให้เห็นมันคือสุดยอดอาวุธสังหารอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าการใช้เกาทันซุ่มยิงลอบทำร้ายผู้คนจะไม่ใช่วิถีและการกระทำของผู้กล้าแต่ก็มิอาจปฏิเสธได้เลยว่ามันเป็นวิธีสังหารที่ยอดเยี่ยมและมีประสิทธิภาพสูงสุด เช่นนั้นในขณะที่ต้วนหลิงเทียนหลอมสร้างเกาทันกับลูกเกาทันเขาจึงจงใจทำให้พวกมันมืดดำและไม่สะท้อนแสงใดๆเกาทันนั้นจะทรงพลานุภาพได้น่าพรั่นพรึงที่สุดก็ต่อเมื่อผู้เป็นเป้าหมายไม่รู้ตัวและไม่อาจมองเห็นวิธีของดอกสอน เอาล่ะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเกาทันหรือลูกเกาทันก็ถือว่าเป็นศาสตราระดับราชวงศ์แล้ว สายตาต้วนหลิงเทียนมองพินิจไปยังเกาทันไร้สายพร้อมด้วยลูกธนูมืดดำสนิทในมือเมื่อเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดถ่ายทอดลงไปพวกมันก็ส่งเสียงกู่ร้องกังวานออกมา วูม ทันใดนั้นมือข้างหนึ่งของต้วนหลิงเทียนก็จับลูกเกาทันก่อนที่จะซัดออกไปต่างอาวุธลับลูกเกาทันดังกล่าวพุ่งทะยานไปฉับไว ทันทีที่มันพุ่งออกไปอากาศถึงกับแตกระเบิดออกพื้นที่หลังจากที่ลูกเกาทันพุ่งผ่านยังบังเกิดภาวะสุญญากาศวูบหนึ่งนำพาให้อากาศเคลื่อนตัวฉับไวบังเกิดเป็นสายลมรุนแรง ลูกเกาทันดังกล่าวพุ่งทะลุต้นไม้ไปดั่งทะลวงกระดาษเปื่อยหลายสิบต้นจนไปปักลงยังเนินทรายริมหาดไกลตา การหลอมสร้างศาสตราวิญญาณระดับราชวงศ์ของข้าครั้งแรก ก็ได้อำนาจเพิ่มพูน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยงั้นเหรอดูเหมือนว่าฝีมือหลอมสร้างศาสตราในฐานะผู้หลอมศาสตราระดับราชวงศ์ของข้าจะไม่ธรรมดาสินะ ถึงแม้ว่าปฐมพลังฟ้าดินที่นี่จะไม่ตอบรับและกระเพื่อมจากพลังของผู้คนแต่จากความรู้สึกต้วนหลิงเทียนก็บอกได้ชัดเจนว่าคันธนูกับดอกสอนยามถ่ายพลังลงไปมันเพิ่มพลังให้เขาเท่าใด ไม่ว่าจะเป็นคันธนูหรือลูกธนูถึงคู่ก็ถือว่าเป็นศาสตราวิญญาณระดับราชวงศ์ถึงจะแยกใช้มันก็ตาม ตอนนี้ต้องจารึกอาคมแม่ลูกผูกพันให้พวกมันงั้นสินะ ขณะไปเก็บลูกกระทันความหนึ่งพลันผุดขึ้นในใจหลังจากกลับมาแล้วต้วนหลิงเทียนก็ไม่รอช้า โบกมืออีกคราหนึ่งปรากฏวัตถุดิบมากมายทั้งหลายถูกพลังหยิบยกไร้สภาพของเขาควบคุมต่างลอยล่องกันอย่างเป็นระเบียบในอากาศเบื้องหน้า วัตถุดิบทั้งหลายที่เขาเรียกออกมาตอนนี้มีไว้สำหรับทำการจารึกอาคม เขากำลังจะจารึกอาคมแม่ลูกผูกพันให้กับลูกเกาทันและคันศรทำให้พวกมันคล้ายดั่งมารดาและบุตรที่ผูกพันไม่มีวันแยกจาก อาคมแม่ลูกผูกพันนี้เป็นอาคมที่พบได้ทั่วไป ในทวีปเมคาล่องผู้จารึกอาคมมากฝีมือส่วนใหญ่ก็รู้จักอาคมชนิดนี้และอาคมดังกล่าวก็มักจะเอามาจารึกกับเกาทันและลูกเกาทัน เมื่อจารึกอาคมดังกล่าวไปแล้วเพียงถ่ายทอดพลังวิญญาณลงสู่ตัวคันศรที่จารึกอาคมแม่ลูกผูกพันบทแม่เอาไว้ตัวลูกศรที่จารึกอาคมแม่ลูกผูกพันบทลูกก็จะถูกดูดรั้งให้ลอยกลับมาทันที แน่นอนว่าอาคมแม่ลูกผูกพันนั้นก็มีระยะแสดงผลของมันเช่นกัน อาคมแม่ลูกผูกพันทั่วไปในทวีปเมคาล่องส่วนมากจะมีระยะแสดงผลแค่หนึ่งร้อยหมี่เท่านั้น กล่าวได้อีกอย่างว่าหากลูกศรยังพุ่งไปไม่พ้นระยะหนึ่งร้อยหมี่เมื่อถ่ายพลังวิญญาณลงคันศรลูกศรก็จะพุ่งย้อนกลับมาทันทีหาคันศรที่สลักอาคมบทแม่ไว้ทันที หากทว่าเมื่อลูกศรมันพุ่งเกินหนึ่งร้อย หมี่ไปแล้วมันก็จะไปแล้วไปลับไม่กลับมาต่อให้ถ่ายพลังวิญญาณลงไปมากมายเพียงใดก็ตาม ด้วยสาเหตุนี้ทำให้ในทวีปเมคาล่องไม่ค่อยมีผู้ใดนิยมใช้อาวุธประเภทเกาทันสักเท่าไหร่ เพราะหากท่านสามารถส่องยิงสังหารผู้คนที่อยู่นอกระยะหนึ่งร้อยหมี่ได้ภายในดอกเดียวก็นับว่าดีไปทว่าหากท่านไม่อาจสังหารผู้คนได้และยิงพลาดไปละก็ คราวนี้สถานการณ์ของท่านต้องตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงแล้วหากท่านมีดอกสอนติดตัวอยู่เพียงดอกเดียว เพราะความแรงของเกาทันก็ขึ้นอยู่กับลูกศรด้วยเช่นกันด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครสามารถพกพาลูกเกาทันติดตัวมากมายได้ เช่นเดียวกันกับลูกธนูในมือของต้วนหลิงเทียนที่มีระดับราชวงศ์ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะใช้เหล็กโม่ที่เหลืออยู่อย่างไม่ให้สูญเปล่ามากที่สุดแต่อย่างดีเขาก็สามารถหลอมสร้างลูกเกาทันเพิ่มได้อีกแค่สองดอกเท่านั้น ในตอนที่ต้วนหลิงเทียนไปซื้อหาวัตถุดิบในเมืองหมอกซ่อนเร้นนั้นเขาไม่พบร้านค้าไหนที่มีเหล็กโม่ขายอยู่เลย จากจุดนี้ทำให้เราสามารถจินตนาการความหายากและล้ำค่าของเหล็กโม่ได้ทันที เหล็กโม่นั้นเป็นวัตถุดิบหลักและสำคัญที่สุดในการหลอมสร้างศาสตราวิญญาณระดับกึ่งราชวงศ์และระดับราชวงศ์ ยังโชคดีนักที่อาคมแม่ลูกผูกพันในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด มันได้ถูกพัฒนาไปด้วยภูมิปัญญาของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดแล้วทำให้มันมีระยะแสดงผลถึงห้าร้อยหมี่นั่นก็นับเป็นห้าเท่าของอาคมแม่ลูกผูกพันทั่วไปแล้ว ห้าร้อยหมี่ห้าร้อยเมตรหนึ่งลี้ พอคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาต้วนหลิงเทียนก็ระบายลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เพราะนั่นหมายความว่าตราบใดที่เขาจารึกอาคมแม่ลูกผูกพันไว้กับเกาทันและลูกศรหากลูกศรนั้นยิงพุ่งไปไม่เกินระยะห้าร้อยหมี่เขาย่อมสามารถเรียกลูกศรให้กลับมาได้ทันที แน่นอนว่าหากมันพุ่งเกินระยะห้าร้อยหมี่ไปแล้วเช่นนั้นท่านก็วิ่งตามไปเก็บเอาเองเถอะ ทว่าหากกำลังรบเร้าติดพันกับศัตรูอยู่ผู้ใดมันจะปล่อยให้ท่านวิ่งไปเก็บลูกธนู ดังนั้นแล้วหากไม่มีลูกธนูมากกว่าหนึ่งดอกและคิดจะส่องยิงสังหารศัตรูที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งลี้มีเพียงแต่ท่านต้องมั่นใจว่าหวังผลสังหารได้เท่านั้นถึงลั่นยิงหาไม่แล้วหากพลาดไปก็จบสิ้นกัน ดูเหมือนว่าเพื่อความปลอดภัย ข้าก็ยังคงต้องใช้เหล็กโม่ที่เหลือหลอมสร้างลูกธนูเอาไว้อีกสองดอกสินะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาแผ่วเบา ในกรณีนี้ยังทำให้เขามีโอกาสอีกสองครั้งที่จะกระทำผิดพลาดภายในระยะห้าร้อย มี และตราบใดที่เขามั่นใจว่าหากฆ่าสังหารศัตรูที่อยู่ห่างออกไปไกลเกินห้าร้อยหมีด้วยลูกศรที่มีหลักก็เขาก็จะตัดสินใจยิงออกไปอย่างเด็ดเดี่ยว ข้าก็ได้แต่หวังละนะว่าจะไม่มีเรื่องพรรค์นั้นเกิดขึ้นเพราะหากยิงลูกธนูออกไปด้วยพลังของเกาทันจริงๆเกรงว่าหากมันพุ่งลับตาข้าไปคิดจะตามหาอีกทีก็คงยากเย็นหนักหนาแล้ว งั้นถ้าไม่จำเป็นข้าไม่ยิงศัตรูที่อยู่นอกระยะห้าร้อยหมีจะเป็นการดีที่สุด พอคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเจือนออกมา ลูกศรของผู้อื่นนั้นไม่คู่ควรให้กล่าวถึง ทว่าลูกศรในมือของเขานั้นมันคือลูกศรระดับราชวงศ์ให้สูญเสียไปง่ายๆเขาเองก็ทนไม่ได้ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็เลิกคิดวุ่นวายและเริ่มจารึกอาคมแม่ลูกผูกพันทันที ด้วยมีองค์ความรู้ของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดการจารึกอาคมย่อมเป็นเรื่องราวอันง่ายดายเพราะวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรเขาเองก็มีเตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว เริ่มหลอมละลายพวกมันให้กลายเป็นสารเหลวสำหรับการจารึกอาคมทันที เอาล่ะไหนลองดูหน่อย หลังจากที่จารึกอาคมลงบรรลุทันและคันศรเสร็จสิ้นต้วนหลิงเทียนก็สะบัดมือซัดลูกเกาทันออกไปอีกรอบ ฟุบ ลูกศรพุ่งออกไปด้วยสภาวะประหนึ่งจะทะลวงฟ้าความเร็วของมันฉับไวปานฟ้าผ่า อย่างไรก็ตามวิถีของลูกศรยังอยู่ในสายตาของต้วนหลิงเทียน และในขณะที่ลูกศรกำลังจะพุ่งผ่านระยะห้าร้อยหมี่ไปนั้นเองพลังวิญญาณต้วนหลิงเทียนก็หลั่งไหลเปิดใช้อาคมแม่ลูกผูกพันบนคันศรที ฟุบ พริบตาเดียวลูกธนูที่พุ่งลิ้วไปเมื่อครู่ก็ชะลอลงในพริบตาก่อนจะมันจะกลับลำกลางอากาศและพุ่งหวนกลับมาเข้ามือเขาด้วยความเร็วสูง อีกรอบ ต้วนหลิงเทียนยกมือขึ้นสะบัดซัดลูกเกาทันออกไปอีกรอบหากแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้คิดใช้อาคมแม่ลูกผูกพันอะไรแต่เลือกที่จะพุ่งร่างติดตามออกไปทันที ในขณะที่เขาไล่ตามลูกเกาทันไปนั้นเขายังต้องถ่ายเทพลังลงสู่คันศรในมือและอาศัยพลังเพิ่มพูนของมันในการเหินทะยานตามติดไป เพราะลูกธนูที่พุ่งซัดออกไปก็เป็นศาสตราวิญญาณราชวงศ์หากเขาไม่ทำเช่นนี้เกรงว่าคงไล่ไม่ทัน ฟุบ ฟุบ พริบตาความเร็วต้วนหลิงเทียนก็พุ่งขึ้นสูงจนทัดเทียมกับลูกธนูเรียกว่าทั้งคนทั้งลูกธนูทะยานออกไปด้วยความเร็วดุจเดียวกัน อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วลูกธนูก็เป็นเขารวบรวมพลังซัดออกมาเช่นนั้นเมื่อสิ้นสภาวะพลังพุ่งซัดความเร็วของมันจึงค่อยๆตกลงในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ไล่ตามทันและคว้าจับมันเอาไว้ได้ นี่ยังเป็นลูกธนูที่ข้าซัดกับมือไม่ได้ยิงด้วยธนูดีๆ ต้วนหลิงเทียนกระจ่างแจ้งแก่ใจ หากนี่เป็นลูกธนูที่เขาใช้พลังทั้งหมดยิงมันด้วยเกาทันหลักก็เกรงว่าเขาคงไม่อาจไล่ตามมันทันได้แบบนี้ ไม่นานต้นหลิงเทียนก็หยิบเอ็นของสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวที่ซื้อหามาจากในเมืองออกมาจากแหวนมิติมันเป็นสัตว์อสูรปีศาจด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้า เอ็นของมันไม่ต้องผ่านการหลอมหรืออะไรทั้งสิ้น สามารถนำมาติดตั้งบนคันธนูได้โดยตรงทันที เร็วเท่าความคิดพริบตาต้นหลิงเทียนก็มัดเอ็นติดกับคันธนูอย่างแน่นหนา หลังจากที่มัดเส้นเอ็นแน่นดีแล้วเขาก็ลองดึงดึงง้างง้างมันเพื่อทดสอบเล็กน้อย เอาล่ะ คราวนี้มาลองใช้ดูว่าจะได้เรื่องไหม ต้วนหลิงเทียนไม่รอช้ามือซ้ายจับคันศรแน่น ส่วนมือขวาเรียกลูกเกาทันออกมาค่อยๆยอนำไปวางพาดขึ้นสายก่อนที่จะเริ่มรั้งสายอย่างไม่รีบไม่ร้อนเขาจะลองดึงสายธนูให้ได้มากที่สุดเพื่อทดสอบอานุภาพความแรง อย่างไรก็ตามพอเขาถ่ายทอดพลังงานต้นกำเนิดลงไปและรั้งสายจนคันเกาทันเริ่มโค้งจนดั่งจันเต็มดวงเรื่องที่ไม่คาดฝันพลันบังเกิดขึ้น ผึกเพีย เสียงขาดของสายธนูดังขึ้นมันยังดีดมาตีมือต้วนหลิงเทียนดังเพี้ยวะเวน เมื่อเห็นว่าเอ็นวัวของเขาถึงกับขาดผึ่งห้อยตกไปยังปลายทั้งสองข้างของคันศรต้วนหลิงเทียนก็มองค้างไปตาปริบๆพอรู้สึกตัวอีกครั้งก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาหน้าเจือน บ้าจริงดูเหมือนว่าเส้นเอ็นของสัตว์อสูรปีศาจประเภทวัวระดับผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าจะเหนียวไม่พอทำเป็นสายเกาทันระดับราชวงศ์อีกทั้งเอ็นนี้ต่อให้ไม่ได้ใช้กับเกาทันระดับราชวงศ์ลำพังพลังของข้าอย่างเดียวก็เผลอดึงมันขาดได้ง่ายๆแล้ว ช่วยไม่ได้ละนะยังไงมันก็แค่เส้นเอ็นของสัตว์อสูรระดับผันแปรธรรมชาติเท่านั้นเฮ้อแต่ไม่คิดเลยว่าจะใช้การไม่ได้ขนาดนี้ พอคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่ถอนหายใจ ดูเหมือนว่าก่อนที่ข้าจะพบสายธนูที่เหมาะๆอย่าว่าแต่เกาทันระดับราชวงศ์เลยกระทั่งให้มีอานุภาพเทียบเท่ากึ่งราชวงศ์ยังยาก มาตอนนี้ต้วนหลิงเทียนรู้ซึ้งแล้ว แล้วนี่ข้าจะไปหาสายธนูมาจากไหนกัน ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหดหูใจ หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็สงบอารมณ์ลงก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังเมืองหมอกซ่อนเร้นอีกครั้งหากทว่าแม้จะมองหาอย่างละเอียดแล้วเขาก็ไม่พบเส้นเอ็นของสัตว์อสูรระดับราชันปีศาจขึ้นไปเลย ชิ้นส่วนต่างๆของสัตว์อสูรปีศาจนั้นมีมากมายทั้งชิ้นส่วนที่มีระดับสูงกว่าราชันก็ไม่ใช่น้อยอนิจจาทั้งหมดที่ว่ามาไม่มีเส้นเอ็นที่เหนียวพอเลย อาจเป็นเพราะเส้นเอ็นที่เหนียวพอจะมีคุณค่านั้นไม่ใช่ว่าสัตว์อสูรปีศาจทุกตัวจะมีได้ เอ็นของวัวหรือมังกร ดูเหมือนสุดท้ายตัวเลือกก็กลับมาหลงเหลือแค่สองตัวเลือกนี้อีกครั้ง จริงสิบางทีข้าควรลองไปถามพี่หยางดู ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงหยางฮุยจักรพรรดิหลิงเฉวียนที่นำพาเขาออกจากทวีปเมคาล่องจนมาถึงเกาะหมอกเร้นลับแห่งนี้ พอนึกถึงหยางฮุยขึ้นมาเขาก็เหินร่างมุ่งหน้าสู่ตอนใต้ของเกาะทันที และด้วยความเร็วในปัจจุบันของเขาเพียงเวลาแค่ไม่นานเขาก็บรรลุถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ที่จักรพรรดิหลิงเฉวียนกับศิษย์พักอาศัยอยู่เขาไปตามหาหยางฮุยทันที น้องหลิงเทียนเจ้าเจ้าทะลวงมาถึงขอบเขตพลังจักรพรรดิแล้ว เพียงแวบแรกที่เห็นต้วนหลิงเทียนหยางฮุยก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปจากร่างของต้วนหลิงเทียนทันทีและมันมั่นใจว่าต้วนหลิงเทียนได้ทะลวงผ่านขอบเขตราชันจนบรรลุถึงขอบเขตพลังจักรพรรดิแล้ว อย่างไรก็ตามมันยังไม่อาจยืนยันให้แน่ชัดได้ ถึงแม้ว่าตัวมันเองก็เป็นจักรพรรดิขั้นที่สี่ที่สามารถสัมผัสได้ว่าผู้ใดมีด่านพลังสูงหรือต่ำกว่าจักรพรรดิขั้นที่หนึ่งแต่มันก็สัมผัสได้แค่คร่าวๆเท่านั้นไม่ได้มั่นใจเต็มสิบส่วน ขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยน้องหลิงเทียน จนเมื่อมันเห็นว่าต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มหยางฮุยจึงได้กล่าวแสดงความยินดีออกมา ต้วนหลิงเทียนเองก็พยักหน้ารับไปตรงๆไม่คิดปิดบังแต่แรก น้องหลิงเทียนจะว่าไปข้าไม่เห็นเจ้ามาสักพักแล้วนี่เจ้าไปอยู่ที่ไหนมาหรือ หยางฮุยกล่าวถาม เมื่อไม่นานมานี้มันก็ไปหาต้วนหลิงเทียนหลายรอบ แต่กลับไม่เจอตัวต้วนหลิงเทียนเลย อ้อพอดีข้าไปอยู่กับคู่มั่นทั้งสองของข้ามาน่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบไปตามตรง หือ คู่มั่นทั้งสองหรือ หยางฮุยอึ้งไปพักหนึ่งน้องหลิงเทียนนี่เจ้าไปมีคู่มั่นตั้งแต่เมื่อใดกันอายะหรือเจ้ามาพบรักเอาที่เกาะหมอกเร้นลับนี่ เปล่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้น ต้วนหลิงเทียนเร่งกล่าวทั้งสองคนที่ว่าล้วนเป็นคู่มั่นตั้งแต่ข้ายังเด็กแล้วและข้าเองก็ไม่ได้เห็นพวกนางมานานมากแล้ว รวมถึงมันยังเป็นเรื่องที่ข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าพวกเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งบนเกาะหมอกเร้นลับแห่งนี้ คู่มั่นวัยเด็กหรือ หยางฮุยยิ่งมายิ่งประหลาดใจมากขึ้นและมันยังคาดเดาสิ่งใดได้ทันทีน้องหลิงเทียนใช่เจ้าจะบอกข้าว่าความทรงจำของเจ้าหวนคืนกลับมาแล้วงั้นหรือ อา ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า เช่นนั้นหมายความว่าจะ เจ้ามาจากเกาะหมอกเร้นลับงั้นเหรอ หยางฮุยกล่าวถามอีกครั้ง เพราะในความคิดของมัน ในเมื่อต้วนหลิงเทียนมาพบคู่มั่นวัยเด็กที่เกาะหมอกเร้นลับนั่นก็หมายความว่าทั้งสามคนรวมถึงต้วนหลิงเทียนสมควรใช้ชีวิตวัยเด็กบนเกาะหมอกเร้นลับแห่งนี้ ทว่าเรื่องที่ไฉนต้วนหลิงเทียนถึงได้สูญเสียความทรงจำและไปโผล่ยังทวีปเมคาล่องนั้นมันยังไม่อาจหาคำอธิบายได้